อ่ะ
อ่ะอันนี้คือ Scale Fund นี่คือ มาสเตอร์ อันนี้คืออ่า follower นะคะผู้ติดตาม ถ้า มาสเตอร์ ออก ศูนย์จุดสี่ follower ก็จะออก ศูนย์จุดศูนย์สี่ นะ ถ้าหากสมมติว่าทำกำไรได้บวกไปอีก หนึ่งร้อย ดอลอันนี้ก็คือจะมี sharing profit ที่จะถูกหักไปยัง master ซึ่งจะเป็น wallet อีก สามสิบเปอร์เซ็นต์ก็อ่ะสมมติว่าเป็น สามสิบเปอร์เซ็นต์ก็คือ สามสิบ เหรียญเนาะ
อือฮึ
อ่ะตรงนี้ก็จะได้กำไรอยู่ที่ เจ็ดสิบ เหรียญ ดังนั้นเนี่ยในส่วนของ master เองเขาทำกำไรอยู่แล้วนะคะ ถ้าร้อยถ้าตรงนี้ทำกำไรได้ร้อยแสดงว่าตรงนี้เขาทำกำไรได้ หนึ่งพัน นั่นหมายความว่าอ่า volume ของเขาก็จะมากขึ้น
อือฮึ
ทุนเขาจะมากขึ้น เวลาเขาออกหลอตที่ใหญ่ขึ้น ตรงนี้ก็จะออกหลอตเพิ่มขึ้นอีก เช่น ถ้าเขาออกหลอตไป หนึ่งจุดศูนย์ เราก็จะออกเป็น ศูนย์จุดหนึ่ง นะคะ ในขณะที่เรามีทุนอยู่ที่ หนึ่งร้อยสาม เอ่อ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ
เจ็ดสิบ
ดังนั้นเนี่ยเวลา Scale Fund สิ่งที่ต้องพึงระวังก็คือในเรื่องของการคำนวณทุนนะคะกับเรื่องของ lot size ถ้ารู้สึกว่าเออ master เริ่มออก ศูนย์จุดหนึ่ง แล้วเนี่ยเราอาจจะมีการเติมเงินเข้าไปอีกเพื่อที่จะ support ทุนของเรามากขึ้น
หรือ
นะคะ
ถ้าจะไม่เติมก็ให้กดหยุดติดตามแล้วก็ตามใหม่
แบบนี้ ถ้าจะไม่เติมให้หยุดกดติดตามก่อน แล้วก็รออ่ารอเข้าใหม่
อ่าฮะ
นะคะ ประมาณนี้